สวัสดีครับ ผมช่างฮานะครับ วันนี้มารีวิวตัวนี้ครับ ตัว MacBook เอ็ม วัน Pro สิบหก นิ้วนะครับ ตัวนี้โมเดล เอ สองสี่แปดห้า เปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการซ่อมกันเลยนะครับ ว่าเราซ่อมยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันเลย ตัวนี้ อาการที่เราเจอก็คือมันเปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คตัวลายไฟกันนิดนึงนะครับ หลักๆเลยตัวนี้ผมก็จะเช็คชุดไฟที่เป็นตัวฟิวส์ขาวๆอันนี้ ตัวนี้สังเกตดูตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับ ประมาณสักสามร้อย แล้วก็มีชุดลายหลักอีกตัวหนึ่งก็คือไฟตัว สามจุดแปด เอ โอ เอ็น ตรงนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ผิดปกตินะครับเนี่ย ได้ประมาณศูนย์โอห์ม เดี๋ยวเปิดวงจรนิดนึงครับ ชุดนี้นะครับเนี่ย เป็นชุดไฟ สามจุดแปด เอ โอ เอ็น ด้านล่าง สามจุดแปด เอ โอ เอ็น ตัวนี้ที่เจอปัญหานะครับ เดี๋ยวเรามาหาจุด ตรงนี้กันนะครับว่าตัวอะไรเสีย นี่เป็นหน้าตาตัวเมนบอร์ด แล้วก็อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในการหา จุดเสียนะครับ ก็คือตัว Seek Thermal นะครับ หรือว่าตัวจับความร้อนนะครับ เราจะจ่ายไฟเข้าไปนะครับ แล้วก็จะ จับความร้อนดู ว่าอยู่ตรงไหน นี่ ตัวนี้นะครับนี่ใครที่ หาตัวจับความร้อนอยู่ก็เนี่ยลองดูได้นะครับตัวนี้ นะฮะ Seek Thermal นะตัวนี้ มันจะตั้งไฟที่ตัว ดี ซี Power ประมาณ สามจุดแปด โวลต์นะครับ นี่นะครับเราก็จะจับความร้อน เนี่ยครับไอ้ตรงจุดแดงที่เราเห็น ตรงนี้นะครับเนี่ย นี่เลยเห็นไหมฮะจุดแดงมันคนละจุดกันกับตรงที่ผมเอ่อจี้ไฟนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในกล้องตัวไมโครสโคปนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงตัวนี้ ตัวจับความร้อนนี่ใช้ดีนะครับ ใช้หาจุดเสียได้ก็ถือว่าโอเคมากเลย มาดูในกล้องไมโครสโคปกัน โอเคนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแกะตัวนี้กันนะครับ นี่สงสัยตัวนี้ เดี๋ยวเราใช้ hot air ดีกว่า เราจะใช้ตะกั่วอ่อน ใช้ตะกั่วนะครับ ทำขาให้มันนิ่มๆนิดนึงแล้วมันจะได้ออกง่าย <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามายกตัว ตัว C ตัวนี้ออกกัน ความร้อนที่ใช้ใช้สามร้อยเจ็ดสิบนะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทิ้งช่วงนิดนึงให้ให้บอร์ดมันเย็นตัวลงแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คไฟกันดูครับว่ามันหายช็อตไหม นี่นะครับเราก็เคลียร์ความสะอาดเรียบร้อยแล้ว อ่านี่ครับจากเดิม จากเดิมนะครับที่มัน ไม่ขึ้น นะครับ ขึ้นเป็นแบบ ศูนย์โอห์มนะครับ เหมือนมีอาการช็อตแต่ตอนนี้ขึ้นมาเป็นร้อยกว่าละ โอเคนะครับตอนนี้เราแก้ปัญหาตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ครับ เดี๋ยวเราหาตัว C มาใส่นิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวผมจะแกะนะครับตัว C จาก บอร์ดอะไรมาใส่นะครับ ตัว C เอามาจากลายเดียวกันของตัวบอร์ด เอ็ม วัน ได้นะครับผมเอาจากบอร์ดเอาตัว C ตัวนี้มาจากบอร์ด Mac Air เอ็ม วัน นะครับ เป็นแบบอยู่ในลายเดียวกันใกล้เคียงกันครับ ตัวมีขนาดเท่ากัน เดี๋ยวเรารอให้บอร์ดเย็นนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับบอร์ดสะอาดแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ใน body นะครับ แล้วก็ test ดู นี้เป็นตัว body ของเครื่องนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะใส่พวกซ็อกเก็ตนะครับ ที่บอร์ดเนี่ยพวกเนี้ยครับแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดดูไปพร้อมกันนะครับเดี๋ยวผมขอใส่ซ็อกเก็ตให้ครบก่อน อ่านี่ครับเป็นพวกแพรจออันนี้เป็นแพรจอนะครับแพรจอ แพร backlight นะครับ มันจะมีแพรกล้องหน้า อันนี้เป็นแพรจอ อันนี้แพรกล้อง แพรกล้องหน้า อันนี้เป็นแพร backlight ที่ส่งแสงสว่างออกมาจากจอ อันนี้เป็นแพรพัดลมนะครับ พัดลม พัดลม โอเค อันนี้เป็นแพรคีย์บอร์ดนะครับ ตรงนี้เป็นแพรคีย์บอร์ด โอเค แล้วก็อันนี้เป็น backlight คีย์บอร์ด อันนี้ก็เป็นพัดลมนะครับ ส่วนอันนี้เป็น เป็นแพรตัว wireless นะครับ wireless นี่เป็นแพรแจ็คแบบ audio นะครับ เสียบแบบพวก headphone นี่ก็เป็นแพรชาร์จ นี่เป็นแพรชาร์จนะครับ นี่เป็นชาร์จแบบ Type C แล้วก็มีอันนี้หนึ่งอันเป็นชาร์จแบบเป็นหัว เป็นเหมือนรุ่นเก่าที่เป็น MagSafe นะครับ โอเค แพรลำโพงซ้ายขวา ต่อไป น็อตล็อกบอร์ด โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้เปิดติดแล้วเรียบร้อยครับผม เปิดติดแล้วเรียบร้อยนะครับ จากเครื่องที่เปิดไม่ติดนะครับ แล้วมีอาการช็อตมาตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เครื่องเปิดติดแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบเครื่องกันดีกว่านะครับ
เรามีอะไรไว้บริการสอบถามได้เลย Smile I T Service. Thank you, have a nice day. Smile, smile, I'll take care of you. Just your smile brightens the world.
โอเค ตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ
And take
ก็ตอนนี้เครื่องเปิดติดกลับมาปกติแล้วนะครับ ผมช่างฮาร์ทนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ แล้วก็ฝากร้าน Smile I T Service มี สิบ สาขานะครับ ใครที่ใกล้ที่ไหนแวะไปที่นั่นได้เลย วันนี้ผมช่างฮาร์ทลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
Computer repair, notebook, desktop, P C version of minor repair, repairs by qualified professionals. We focus attention to service, customers trust us a lot and attention is focused on the core of our company. We cream of premium services to our customers. We thank you for your trust always. Smile I T Team ดูแลคุณโดยฉันทีมมีประสบการณ์และเราจะมุ่งพัฒนาในบริการให้เป็นมาตรฐานที่ดีคุณได้รับสิ่งดีๆที่สุดเพื่อให้คุณยิ้มดีทุกครั้งที่มาหาเรา Contact us my A T S O I dot com my A T S O I dot com.